ในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลัง ทานอาหารกัน ทางเจ้าอาราตาเรา ก็เลยเหลือบไปเห็นทางเซฮะเนี่ยหน้าตาดูเฉยชามากเลยนะดูแบบว่าดูไม่มีชีวิตชีวาดูจืดชืดดูคิดอะไรอยู่ในใจดูกังวลอะไรหรือเปล่าในระหว่างที่คิดไปเดินไปเนี่ยก็เจอกับเซฮะนั่งอยู่คนเดียว กำลังคุ้นคิดอะไรบางอย่างทางพระเอกเราก็สงสัยเซฮะก็ถามว่ามีอะไรเปล่าเปล่าไม่มีอะไรทางพระเอกก็ถามเลยนะ มีอะไรไหมมีอะไรในใจหรือเปล่าบอกกับทางอาราตะได้นะ เขาก็เป็นพี่น้องกันทางเซฮะก็เลยชวนพระเอกมาเล่นเกมนี้เนี่ยก็คือให้เอาในส่วนของร่างกายเนี่ยไปแตะกับสีที่จะสุ่มได้นั่นแหละทางพระเอกเราเนี่ยมันก็สงสัยสิมันให้มาเล่นเกมอะไรเนี่ยฮะเป็นเกมที่ทางเซฮะซื้อมาแล้วไม่กล้าคืนหรือยังไงฮะไม่กล้าส่งคืนหรือเปล่าเซฮะก็บอกไม่ใช่เซฮะก็แค่สงสัยอะไรบางอย่างในตัวพระเอกเขาเลยอยากจะพิสูจน์เอาล่ะทางพระเอกเราสุ่มได้ใช้ตีน ใช้ตีนสีฟ้าทางพระเอกเราก็เอื้อมเป่าตีนไปแปะสีฟ้าเซฮะก็บอกว่าฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือยังไงฮะ บอกแล้วว่าถ้าตัวไม่แตะกันก็ไม่มีความหมายแต่ตามกฎแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมล่ะทางอาราตะบอกทางเซฮะก็เลยสุ่มไปเลยเซฮะก็บอกว่างั้นเขาคงต้องเป็นคนลุกเข้าไปหาทางพระเอกเองแต่ตามกฎแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมล่ะเซฮะบอกแต่พระเอกมันก็ตกใจสิเข้ามาใกล้อะไรขนาดนี้ล่ะฮะหน้าแดงแล้วนะเอาละมันเริ่มเปลี่ยนท่าแล้วมันเริ่ม ท่าดีนะนี่เอ้ย เอ้ย ก็สุ่มไปเป็นสีแดงอ่าเอาละเท้าก็แปะที่สีแดงทางพระเอกเรา เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะน่า โอ้ยน้ำลายไหลเลยใช่พระเอกมันตกใจตกใจมากเลยใช่ใช่ไหมเนี่ยทางเสหะเนี่ยชอบเราจริงๆหรือเปล่าหรือยังไงทางเสหะไม่รีรอเลยนะสุ่มต่อเลยทางพระเอกเราต้องเอาตีนไปแปะกับสีฟ้า นั่นก็คืออยู่ใต้ก้นของเสหะเลยเอาแล้วมันเริ่มหน้าแดงแล้วมันมันมัน เลือดเลือดเริ่มไม่สูบฉีด <laughs> พระเอกเราก็เลยยื่นขาไปเลยนะก็จะถึงแล้วล่ะแต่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 ว่า ไปโดน ก้น <laughs> โดนก้น พระเอกบอกแบบนี้มันอันตรายอันตรายสุดๆเลยหล่อนคิดอะไรอยู่นะเนี่ยความสุขนั้นน่ะเกิดจากสารคัดหลั่งสามชนิดเสหะบอกถือเป็นความรู้ใหม่ของประสาทวิทยาในปัจจุบัน โดปามีนทำให้รู้สึกพอใจกับชัยชนะออกซิโทซินทำให้รู้สึกถึงความรักและเซโรโทนินทำให้มีความสุขในยามจิตใจโอ้เป็นเกี่ยวกับความรักว่ากันว่าช่วงสามเดือนแรกหลังจากคบหากันเนี่ยสมองจะหลั่งสารโดปามีนเป็นจำนวนมากเพราะคว้าชัยชนะจนได้ครอบครองแต่ในขณะเดียวกันหากได้มีเซ็กกับคนที่รักแล้วจะหลั่งออกซิโทซินออกมาเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทางเสหะพูดกับอาราตะอย่างนี้ อาราตะได้ยินก็ใจแหละเฮียได้ตกใจทุกรอบเลยทางเสหะก็ไม่รีรอนะสุ่มต่อเลยคราวนี้เลยได้ท่าใหม่แล้วเฮ้ย เฮ้ยท่าใหม่ ทางอาราตะก็เห็นแล้วนะเริ่มเริ่มวิตกกังวลแล้วนะนี่ก็เป็นพี่สาวเราแล้วเนี่ยทำไมทำอย่างนี้ล่ะทางเสหะเนี่ยลุกขึ้นเลยนะแล้วก็นั่งทับพระเอก เธอบอกว่าเธอแค่ใช้กล้ามเนื้อถึงขีดจำกัดแค่นั้นเองแล้วก็ล้มทับฮะอย่าเอาอะไรมากกับฉันเลยนะเออพระเอกก็บอกก็ล้มไม่ทางอื่นสิล้มอะไรทางพระเอกเราเธอก็บอกอย่าถือสาเลยนะพระเอกก็นึกภาพทางเซฮะพี่เราแก้ผ้าไอชัว เซฮะก็บอกว่าขอบคุณนะสำหรับที่มาเล่นด้วยเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าพระเอกเราไม่ได้ชอบใครในบ้านจริงๆพระเอกก็บอกว่าก็บอกไปแล้วไงว่าไม่ใช่ไม่ใช่เธอก็บอกว่าเธอก็แค่อยากจะพิสูจน์ให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งก็เท่านั้นเอง เพราะว่าเธอก็มีสอบด้วยเธอจะได้ไม่ต้องมากังวลและคิดอะไรเรื่องพวกนี้ เธอจะได้ ไปเตรียมตัวสอบโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องพระเอกอีกแล้วทางเสฮะก็เดินออกจากห้องไปให้ตายสิมันเรื่องอะไรกันนะทางอาราตะบอก ทำตัวอวดดีจะว่าไปไปชวนเล่นเกมเนี่ยเพื่อพิสูจน์ความรู้สึกกันเนี่ยนะพระเอกมันก็รู้สึกแปลกๆดีอยู่ด้วยกันมาตั้งสิบหกปีต้องกินแต่ใจบ้างหรือไงฮะนี่น่าจะบ้องซื่อ <laughs> แล้วมันก็นึกภาพไปถึงเซฮะที่พูดว่าสามารถมีเพศสัมพันธ์ทางกายได้โอ้มันตก <laughs> คิดที่อะไรเนี่ย โอ้ทางทางโอกาก็เดินเข้ามาหาพระเอกเราเออตะโกนอะไรเสียงดังฮะแล้วเมื่อกี้เหมือนจะได้ยินเสียงเซฮะด้วยใช่ไหมเซฮะไปไหนแล้ว ทำอะไรกันทางอาราตะก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรโอกาก็เลยจะชวนพระเอกน่ะไปเล่นเกม เล่นเกมในห้องเขาอาราตะก็ถามเลยนะว่าฝีมือพัฒนาไปถึงไหนแล้วโอกาก็บอกว่าแค่นี้เล่นไปตั้งสามสิบชั่วโมงแล้วนะโอ้เขาเก่งมากด้วยนะรู้เปล่าเอาละเมื่อทั้งคู่มานั่งเล่นเกมกันนะ ทางอาราตะมันก็เล่นแพ้แหละรู้สึกว่าจะอ่อนให้ด้วยดูท่าทางของโอกาสเนี่ยดูจะมีความสุขกับการเล่นเกมมากแต่เขาก็ยังสงสัย และคาใจในเรื่องที่ทางโอกาสเนี่ยบอกชอบเขาเมื่อตอนนั้นเออนี่มันยังไงกันแน่นะเธอจะแกล้งเราหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจเลยแล้วก็เธอก็ดูเป็นปกติดูไม่ ลุกลี้ลุกลนอะไรเลยแต่ดูมีความสุขกับการเล่นเกมมากด้วยคงมีเพื่อนร่วมชั้นหลงรักโอกาสเนี่ยคงมีแต่คนหลงรักโอกาสเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าดูไปดูมาเนี่ยทางโอกาสก็น่ารักมากน่ารักจริงๆจริงๆนะน่ารักมากเลย <laughs> น่ารักมาก เล่นไปเล่นมามันเพลินแยมก็เลยขยับไปติดพระเอกเลยเมื่อแต่สนใจเกมจะไม่รู้ว่าร่างกายขยับไปเองหรอทางเจ้าอาราตะมันคิดอาราตะก็เอาคืนเลยนะไอ้เหี้ยมันมันแกล้งผู้หญิงหรือเปล่าแพ้เลยทางโอกาสแพ้เลยเครียดเลยจู่ๆทำไมเนี่ยทำไมถึงเก่งขึ้นมาได้ล่ะฮะเก่งขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะอาราตะก็บอกเล่นเกมอยู่ไม่ใช่หรอจะไปเข้าห้องน้ำอะไรตอนนี้นะเข้ามาเข้าแล้วก็รัดคอเลยจะฆ่าพระเอก <laughs> เพราะเมื่อก่อนตอนที่ทางโอกาสเล่นแพ้เนี่ย ก็รัดคอพระเอกเหมือนกันเหมือนเอาคืนนะแค้นแค้นส่วนตัวรัดคอจนพระเอกหายใจไม่ออกสิพระพระเอก ก็เลยจับมือนะพลิกตัวเลยพลิกตัวทางโอกาสเนี่ยไปอยู่ข้างล่างเออมันก็เลยเป็นท่าที่แบบว่า ท่าดีนะเนี่ย <laughs> ไอ้ซ่าไอ้ตกใจเลยตกใจเลยมันมาท่านี้ได้ไงเนี่ยมึงยังจะถามอีก <laughs> เราเป็นแค่พี่น้องทะเลาะกันมันพูดในใจนะมันพูดให้ทุกอย่างมันดูดีขึ้นมันพูดในใจมันไม่ได้โอกะก็ไม่ได้ยินหรอกว่าเราเป็นแค่พี่น้องที่ทะเลาะกันเออทางโอกะก็พูดออกมาเลยนะกับอาราตะงั้นหรอนายเนี่ยเป็นผู้ชายเต็มตัวแล้วสินะ ทางพระเอกมันก็ถามกลับเลยนะหมายความว่าอย่างไงเนี่ย ฮะที่พูดมาเป็นผู้ชายเต็มตัวเนี่ยโอกะก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกนะจะไปนอนแล้วแล้วก็เปิดเปิดประตูออกไปโอกะแม่งก็เขินดิหน้าแดงเลยจู่ๆมาทำตัวเป็นพี่ชายซะได้คราวหน้าเนี่ยอย่าได้ออมมือเชียวนะน่าจะหมายถึงเกมนะตัดภาพมาที่เป็นชีวิตประจำวันของพวกเธอนี่แหละ ทางโอคาโนะอยู่ที่โรงเรียนมีแต่คนมาชวนทางโอคาโนะเนี่ยกินข้าวเนาะหัวเขียวหลับไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่นางเสียก็ขับจักรยานไปไหนก็ไม่รู้ส่วนทางบัลลิก็มีหนุ่มๆเข้ามาต่อแย่แต่เธอก็พยายามปฏิเสธตัดภาพมาที่ทางพ่อของพระเอกกับพระเอกอยู่ด้วยกันซื้อของแปลกๆมาให้แล้วก็มาถามพระเอกด้วยนะว่าทุกคนเนี่ยเป็นไงบ้างโอเคหรือเปล่าทางพระเอกก็บอกว่าทุกอย่างก็โอเคนะอาจจะมีเรื่องราวแปลกๆไปบ้างแต่ผมว่าผมเอาอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็จะ มีเรื่องอะไรจะคุยกับพระเอกด้วยภาพก็เลยตัดมาที่ทั้งทั้งห้าคนเนี่ยก็มาดูหนังด้วยกันเออจบแล้วด้วยนะทางพระเอกเนี่ยบอกรักทางนางเอกบนสะพานทั้งคู่ก็เลยคุยกันนะอนาคตอยากเป็นอย่างงู้นอยากเป็นอย่างนี้อยากได้พ่อหนุ่มรูปหล่อสูงยาวเข่าดี มีอนาคตบางทีเธอก็บอกว่าโอคาโนะเนี่ยยังเด็กเกินไปนะเออคงไม่เป็นไรเดี๋ยวโตขึ้นโอคาโนะก็จะเข้าใจทุกอย่างเองแหละเนาะ เมื่อทั้งทั้งสี่คนเนี่ยเดินไปเดินไปแล้วกำลังจะกลับห้องนอนเพราะว่ามันดึกแล้วด้วยนะทางโอคาโนะเนี่ยก็แบบเดินมาในใจเนี่ยวุ่นคิดคิดคิดมานักตั้งนานแล้วแหละแบบว่าเอ่อทางโอคาโนะเนี่ยมีความลับที่อยู่ในใจมีความลับที่อยู่ข้างใน ไอ้เหี้ยเออตะโกนบอกเลยนะ ว่าเขาชอบพี่อาราตะทางพี่ๆก็บอกเลยนะเรารู้แล้วล่ะว่าเธอได้ชอบพี่อาราตะแต่แต่แต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้ชอบพี่อาราตะแบบว่าเป็นพี่นะเธอชอบแบบว่าเป็นผู้ชายปกติทั่วไป แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นคู่แข่งของเธอแล้วเธอจะไม่ยอมด้วยเลยอยากจะแต่งงานกับพี่อาราตะ เออแล้วในเมื่อทุกเอ่อเธอเนี่ยได้ยินมาแล้วนะ ได้ยินมาทุกคนแล้วด้วยว่าพวกเราเนี่ยไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆน่ะเอ่อทางโอคาโนะเนี่ยก็สามารถแต่งงานกับพี่อาราตะได้ เฮ้ยเรือเรือใครเนี่ยมันจะออกจากท่าก่อนใครด้วยเนี่ย เออ ออกท่าออกออกออกท่าเรือก่อนใครเลย ตัดภาพมาทางพระเอกกับพ่อเอ่อทางพ่อเนี่ยก็ถามกับพระเอกนะว่าเออมีผู้หญิงคนไหนที่น่าสนใจหรือเปล่า ทางพระเอกก็ตกใจสิทำไมถามอย่างนี้ล่ะถามแปลกๆถามถามไม่ได้ความนะเนี่ยพระเอกก็บอกไม่มีไม่มีผู้หญิงที่ พระเอกสนใจเลยแต่น่าแปลกใจนะที่พ่อกับทางแม่เนี่ยมาคบกันได้ยังไงพ่อบอกว่าเพราะว่าแม่สวย พ่อมันล้อเล่นพ่อมันบอกว่าในความจิตใจของแม่นั่นแหละนั่นทำให้ตรงสเปคของพ่อพ่อเลยชอบเออทางพระเอกผมคิดว่าพ่อเนี่ยเป็นคนฉลาดหลักแหลมมากที่พ่อจะเลือกบอกความจริงให้เรารู้ในช่วงนี้ก็คงมีความหมายบางอย่างอยู่แน่นอนอะไรปิดบังไว้อย่างเงี้ยถึงจะยังไม่ชินกับความจริงที่ได้รับรู้แต่ผมก็รู้สึกได้ว่าภูมิใจที่เป็นลูกชายคนโตของพ่อนะเออทางอาราตะมันพูดอย่างนี้แล้วมันเนี่ยยังบอกนะจะปกป้องทุกคนให้ได้ต่อให้ใครจะพูดยังไงก็ตามเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขพยายามงานส่วนเรื่องในบ้านเนี่ยทางเจ้าอาราตะเนี่ยมันบอกกับพ่อว่าเนี่ยมันจะจัดการเองมันเอาอยู่นะทางพ่อเนี่ยในตอนนี้เนี่ยมีบางอย่างเราก็ดึงดูดพวกเราให้เข้ามาจริงๆเลยดีจริงๆเลยที่รับอาราตะเป็นลูกสายตาของพ่อเนี่ยมองไม่ผิดไปจริงๆจีฮีโร่ก็คือชื่อแม่ของทางห้าคนนี่แหละจะไม่ใช่ลูกแท้ๆก็เถอะ อ่าเอกเราก็เดินออกจากห้องไปเลย